สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือครูที่ปรึกษาช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขกับการคลี่คลายทุกปัญหาของทุกคนในครอบครัวครับวันนี้ผมมีคุณแม่ขอปรึกษาท่านหนึ่งนะครับมีความเป็นห่วงลูกสองคนทั้งคนโตที่อายุ8ขวบแล้วแล้วก็คนเล็กที่อายุขวบกว่าๆครับนะฮะเรียกว่ามีพัฒนาการที่ยังมีความเป็นห่วงอยู่นะครับแล้วก็คุณแม่อยากคลี่คลายว่าจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรเพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณแม่หนักใจมากๆครับก็คือการที่ปัญหาเกิดขึ้นจากเรื่องของลูกจนทำให้คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันเองครับอ่ะวันนี้จะได้คุยนะครับกับคุณแม่ขอปรึกษาของเราต้อนรับแม่เมย์ฮะคุณอาทิตยาสะแก้วครับสวัสดีครับแม่เมย์คร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ สุดท้ายมันมาทะเลาะกันกับคุณพ่อนะก็เลยกุ้มใจไปกันใหญ่ เฉพาะเรื่องลูกก็เหนื่อยอยู่แล้วเอาละนะครับวันนี้คลี่คลายไปด้วยกันครับได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กครับต้อนรับครูก้ากรองทองบุญประคองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับครูก้าครับวันนี้อยู่กับแม่เมย์และแม่เมย์มีเวลา20นาทีในการคุยกับครูก้านะครับ
ค่ะ
แม่เมย์พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว20นาทีเป็นของแม่เมย์ครับเริ่มปรึกษาครูก้าได้ครับ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ
เล่าเลยครับแม่
ครูก้าขาพอดีหนูอะมีลูกสาว8 ขวบ
8ขวบคนหนึ่ง
ทีเนี้ยน้องอะจะมีการต่อต้านกับหนู เยอะมากๆหลายสิ่งหลายอย่างเลย
เช่น
เช่นแบบว่า เวลาสั่งให้ทำอะไรให้อาบน้ำเขาจะต่อต้านแหละ
ยังไง
แบบพูดออกมาคำหนึ่งแบบซึ่งหนูก็ตกใจเนาะเด็ก 8 ขวบ
อ่า
พูดประมาณว่าแม่อย่ามายุ่ง แม่อย่ามายุ่งกับหนูหนูทำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสอนการบ้านเหมือนกัน
อ่า อ่า
ไม่ต่างกันเลยแม่อย่ามายุ่งจะให้พ่อทำให้ซึ่งเหมือนประมาณว่าคุณพ่อเขาชอบให้ท้ายให้ <laughs> ตามใจใช่
ตามใจ <laughs>
<laughs> เขาจะรู้ว่าใครอะ support เขาได้เอ
อ่า
อเขาก็จะแบบคอยจะแบบต่อต้านหนูอย่างเดียวเลยก็จะไปทางพ่อเขา
เพราะฉะนั้นเวลาแม่สั่งอะไรเขาจะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พ่อช่วยทำ
ใช่ ใช่แล้วใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะ คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
<laughs> ใช่
เออทำอย่างไรดีสิ่งที่คุณแม่ค้างคาใจคือวิธีการ
ใช่ให้เขาแบบ
เออ
ฟังคุณแม่บ้าง
อืม
เออแล้ว ทางคุณพ่อเราจะปรับวิธีการพูดกับคุณพ่อยังไง
อ้าวเดี๋ยว
ในเรื่อง
แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงกับคุณพ่อสิ่งที่เกิดขึ้นอยากให้คุณพ่อปรับยังไง
เขาจะแบบ เขาจะมีคำพูดในมุมตรงที่ว่าอยากห้ามคุณแม่ด้วยอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋
อา
ยวทำเองก็ได้
อา
ไม่ต้องบังคับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เออแล้ว
แล้วเรารู้สึกยังไงอะ
เรารู้สึกแบบ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบว่าต่อไปลูกอ่ะจะไม่ฟังเราเลย
อา
ใช่เขารู้ว่าคุณพ่อ support เขาตรงนี้
อา
อืม
ทั้งคุยกับลูกยังไงให้ลูกยอมรับเรา
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วคุยกับพ่อยังไงที่จะบอกว่าบางเรื่องบางอย่างมันต้องทำ
ถูกต้องค่ะ
เออมันต้องมีกฎระเบียบกันบ้าง
ใช่
เออนะฮะเอาคุยอย่างไรดีครูก้าครับ
<laughs>
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาแม่หน่อยครับ
ค่ะดูคล้ายๆสองคนจะมีส่วนผสมที่ดีทั้งคู่
<laughs>
<laughs> นะคะ คนหนึ่งก็อยากให้ลูกมีวินัย
ใช
อืม
<laughs> แล้วเราก็ใช้การบังคับกับการสั่ง
่
อืม
อีกข้างหนึ่งก็อยากให้ลูกมีอิสระอยากตามใจลูกปล่อยลูก
อืม
ค่ะ
สบายๆสองอันเนี่ยจริงๆถ้ามันซ้อนกันเนี่ยมันจะดีมาก
อืม
<laughs> แต่เนี่ยมันแยกกันอยู่
<chuckles>
อืม
กับคนละคนถ้าสองคนเอามาผสมกันเนี่ยมันจะสุดยอดมากเพราะจริงๆแล้วเด็กต้องการ อิสระที่มีขอบเขต
ค่ะ
อ๋อ
นะทีเนี้ยแล้วมันจะเกิดวินัยในตนเอง
อืม
ค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าวินัยที่เราอยากให้เขาเกิดขึ้นกับการดูแลตัวเองได้ด้วยตัวเองไม่ต้องแม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องสั่งไม่ต้องบังคับได้ไหมเนี่ย
อืม
<laughs> นะคะ ตรงเนี้ยเราพอเราใช้คำสั่งใช้การบังคับ ก็เลยไม่เกิดและก็ไม่เห็น
ค่ะ
อันนี้คงเข้าใจไม่ยากถ้านึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเข้าใจไม่ยากก็นึกถึงว่าถ้าเราเจอคนสองคนคนหนึ่งตามใจเราทุกอย่างเลยอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ยอมฟังความรู้สึกความต้องการหรือว่าขณะนี้เราจะอยากจะทำอะไรยังไง
เออ
ใช้การบังคับอย่างเดียวให้ได้อย่างใจคนสั่งเนี่ย เราเลือกใครเลือกจะแต่งงานกับใคร
เออเออเข้าใจค่ะ
<laughs>
แล้วคุณพ่อ
นะคะ
<laughs>
ตามใจคุณแม่ไหมครับโดยปกติ
เขาตามใจค่ะตามใจ
นี่ไง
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 <laughs>
<laughs> เอ
<laughs> เรายังเลือกคนตามใจเลยใช่
อ
เขา
เออ
ไหม
ตามใจทุกเรื่องแต่ว่าเรื่องการเลี้ยงลูกอ่ะเขาไม่ได้ตามใจหนู
อื
อ๋อ
เออ
ม
เออ
มันเหมือนแบบเขาอยากเลี้ยงให้ได้แบบเนี้ย
อา
อืม
เออ
อืม
ไอเราก็อยากเลี้ยงให้ได้แบบเรา
อืม
มันก็เลยไปทางตรงไม่ได้ <laughs> ค่ะ
นะคะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้วินัยเชิงบวกนะคะก็คือการที่เราก็ยอมรับในตัวตนของเด็กด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นอยากให้เด็กไปอาบน้ำละเป้าเราคือให้เด็กอาบน้ำ
อืม
สมมุติว่าเป้าเราอยากให้เด็กอาบน้ำไม่เกิน1 ทุ่มสมมุตินะคะสมมุติ เราก็จะใช้คำสั่งว่าไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ลูกแล้วเราก็จะบอกตอน1 ทุ่ม นะคะงั้นภาพฝันของเราคือ <laughs> ลุกขึ้นแล้วก็เดินเข้าห้องน้
ภาพฝันของเราใช่ครับ
ใช่ <laughs>
ำ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากำลังดูหนังดูซีรีส์อะไรกำลังเพลิดเพลินแล้วคุณพ่อบอกแม่ไปอาบน้ำตอนนี้ <laughs> เราก็คงแบบเดี๋ยวพ่อใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่
ก็อาการเดียวกันทีนี้เด็กลูกก็คงจะอยากจะบอกว่าเดี๋ยวแม่นะคะแล้วก็อาจจะเคยพูดมาก่อนแล้วด้วยว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแต่ว่าเราบอกไม่ได้ลูกต้องเดี๋ยวนี้งั้นเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะแม่ไม่เข้าใจเขาเอ๊ะแม่ไม่
อืม
ฟังเรากับเขาเนี่ยจะไม่เกิดกำแพงที่หนาขึ้น เรื่อยๆก็ไม่ถึงกับไม่เห็นด้วยนะ แต่ทำไงให้มันมีขอบเขตด้วย เนี่ยค่ะก็จะกลายเป็นคนที่ทั้งมี วินัยแต่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไม่สูญเสียความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกลูกก็ยังรู้สึกว่าอ้อ เขาสามารถพูดโดยที่ไม่ได้ ไม่ ได้ผู้เชี่ยวชาญ เขามากเลยหนู ว่าดู กับเรา